ถึงแล้วครับ เดินเที่ยวกัน น้ำตกผาตาด ที่นี่เขาก็มีเก็บค่าเข้าบริการ เก็บค่าเข้านะ ทั้งหมดโดยรวมเก้าสิบบาทเฮ้ยราคาโคตรสูงเลยเพราะว่าเขาคิดคนหกสิบลดสามสิบเลยคุณโอ้ เอาเรื่องอยู่นะฮะที่นี่ ไปครับเราไปชมความงามของการเก็บค่าเข้า overall เก้าสิบบาทกันว่าเป็นยังไง มองไปไกลนู้นเราเห็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็ ดูดีด้วยนะเพราะมันเป็นกลาง ใต้ร่มไม้ เดี๋ยวเราเอาบัตรให้พี่เจ้าหน้าที่เขาก่อน เขา
น้ำตกมีสามชั้นนะครับชั้นสามเขาจะเล่นน้ำต้องใส่ชูชีพเล่นนะ
สามชั้นนะ เอาครับไปเดินชมอย่างเดียว
ชั้นหนึ่งชั้นสองเล่นได้เลย
ครับ
เดินไม่ไกลครับสี่ร้อยเมตรเอง
ไม่ไกลนะ ชั้นจากนี้ไปชั้นสามสักกี่เมตร
ก็ถ้าเกิดนับจากตรงนี้ถึงชั้นสามก็สี่ร้อย
สี่ร้อยอ๋อไม่ไกลเลย
แต่ถ้านับน้ำตกกับน้ำตกก็ตกชั้นละร้อยเมตร
โอ้นิดเดียวครับขอบคุณครับ ไม่ไกลเลยครับทั้งหมดทั้งหมดสามชั้นฮะน้ำตก ก็จากตรงนี้ไปถึงชั้นสามคือสี่ร้อยเมตรเอง เราเดินไปร้อยเมตรก็ชั้นหนึ่งละจากหนึ่งไปสองอีกชั้นละร้อยเมตร ไปชมความงดงามตอนนี้ยังสวยอยู่ครับน้ำเยอะอยู่เลย ถือโอกาสรีวิวลานกางเต็นท์เลยนี่ครับลานกางเต็นท์เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่ากางใต้ร่มไม้เลยนะดีมาก เพราะว่าการ ความน่าเบื่อของการกางเต็นท์ก็คือการเก็บเต็นท์นั่นแหละครับ ซึ่งเวลาเราเก็บมันต้องเก็บตอนแบบตอนเช้าใช่ไหมที่แดดมันเปรี้ยงใช่ไหมแต่ถ้าเรามานอน ที่นี่นะร่มไม้เยอะครับคุณก็ เลือกพื้นที่ร่มๆนะแล้วค่อยๆเก็บได้เลยสบายมาก อันนี้ เยี่ยมยอด <laughs> โอ้ตรงนี้เขาจะมี สถานที่ประกอบอาหารครับ คุณสามารถเอา อุปกรณ์มาทำอาหารได้เลยนะตรงนี้เอ้ยดีมากแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนคือบางที่เขาก็ห้ามเลยไงไม่ให้ประกอบอาหารมันก็จะแบบขาดฟีลลิ่งใช่ไหมบางอย่าง แต่ที่นี่ทำอาหารได้ครับเพียงแต่ว่าก็ย้ายมาทำตรงนี้นะเป็นสัดเป็นส่วนเฮ้ยผมว่าดี เพราะจะไปทำที่เต็นท์เราบางทีก็เลอะเทอะมดมดกัดอีก โอเคครับไป บ่นพอแล้วไม่ใช่ครับเราอธิบายพอแล้ว <laughs> ไปชมน้ำตกดีกว่าเดินถึงแล้ว